ดีใจด้วยนะคะ คุณแม่ได้ลูกชายค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยค่ะ
ไอ้หน่อย ไอ้จะเอาแบบอีแม่นก่อนี่อย่างไอ้ถึงเนี่ยแบบอีอะฮะ
บ้านเป็นเจ้าอี้ ใครจะอยากอยู่ฮะ
ไอ้หน่อย ไอ้หน่อยปิ๊กมาก่อน
แม่ แม่ให้แง่หยาง
พ่อของลูก เขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วอะแม่ไม่อยากอยู่แล้วอะ
แม่ พอหน้าลูกนี่ แม่ น้องครูเกิดมาเป็นใจเอี้ย น้องครูยังอยากอยู่ต่อเลย น้องครูยังอยากสู้ต่อ
แล้วเป็นไงบ้างครับ สบายดีใช่ไหมครับ สบายดี สวย แล้ว ขยันอะไรตอนนี้วะ
ระวังกินข้าวด้วย ระวังไม่ว่า ไม่ว่า ไม่ เหมือนว่า ไม่เหมือนจริง
แทน แทน กำลังทำอะไรอ่ะ
วาดรูปส่งประกวดวันแม่
แล้ว ถ้าเกิดเราอยากวาดบ้างอ่ะต้องทำไงอ่ะ
จะวาดได้เหรอ รูปเขาใช้มือวาด เขาไม่ได้ใช้ปากวาด เนี่ยเสร็จแล้วไป จ้ะ
ครูครับผมเอารูปภาพประกวดวันแม่มาส่งครับ
วางไว้บนโต๊ะเลย พรหมพัฒน์
ครับครู
เธอวาดเองเหรอ
ใช่ครับ
คุณแม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนไหมครับ
เจ้า
น้องโซคูมีพรสวรรค์มากนะครับอยากให้คุณแม่สนับสนุนน้อง
แม่ขอบคุณครับ อยากได้มาเมินแล้วอ่ะเนี่ย รักแม่ที่สุดในโลกเลย
เหมือนกันลูก
ผลการประกวดวาดภาพวันแม่นะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือ นายพรหมพัฒน์ครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วกันมา
เฮ้ยครู เตะบอลเปล่า เฮ้ย มันจะไปเตะบอลได้ไงวะเพื่อน เออว่ะ เฮ้ยไปเตะกันเองดีกว่า
ป่ะ
เฮ้ยเตะเปล่า
เฮ้ยไม่เปล่ามาเร็ว
กัดพาเราขึ้นไปบนห้องสอบหน่อยดิ
เก่งนักไม่ใช่เหรอวะก็ขึ้นเองดิ เออไป
ข้อสอบวางไว้อยู่บนโต๊ะนะคะ นักเรียนทุกคนมีเวลาทำข้อสอบ1 ชั่วโมง ถ้ามากันครบแล้วเริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ พรหมพัฒน์ มีใครเห็นพรหมพัฒน์บ้าง
ไม่เห็นเลยค่ะ
กูโดนเปื่อนแกล้งนะแม่
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง ครูต้องอดทนนะลูกครูต้องอดทนนักๆเพราะเฮาอ่ะก็ยังจะต้องเปิ้งเปิ้นอยู่ นะลูกเนอะ
เอออย่าลืมคืนตังกูด้วยนะ
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ยกัสปอตังกูหายว่ะฮะ แล้วอยู่ไหนอ่ะลองหาดียัง
ดีแล้วไม่มี
เอาตกตอนขึ้นมาแน่เลยว่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไป
นี่กระเป๋าตังค์นายใช่ไหม เรากำลังจะเอาไปให้พอดีอ่ะ
ครู เราอยากทำแบบนั้นอ่ะ
ได้ดิ มันจะยากอะไรอ่ะก็ค่อยๆไล่แผงเงามันนาถ้ามันไปไหนลองทำดิ เออ เนี่ยเขาทำได้นะเห็นว่า
อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัว ไม่กลัว จะฝันถึงวันใหม่
นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ
ขอเวลาแหมน้อยได้ก็เจ้าตอนเนี้ยข้าเจ้าบ่มีตาแต้เลยสุมาตาเจ้า
ไม่รู้แหละ ฉันให้เวลา2 อาทิตย์ต้องหาเงินมาคืนฉันนะ
เจ้า
แม่ครับ เดี๋ยวน้องครูจะซ่อสตังค์มาช่วยแม่ไส้นี่เนอะ
มาเป็นอย่างลูก หน้าที่ของลูกตั้งใจเฮียนไปเตอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ได้มาดูในไลฟ์สดของโซคูในวันนี้นะครับวันนี้โซคูนะครับจะมาวาดรูปโชว์ ครับผม โอเคเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
โอเค 1,500ครับ โอเคครับครับ
ลูกแม่เก่งขนาดเลยลูก
ครับแม่ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้รูปภาพเหมือนนะครับสามารถทัก inbox มาหาได้เลยนะครับผม
ขอบใจมาก
ครับผมโอเค ครับ
มหาบัณฑิตของแม่พร้อมหรือยังลูก
ครับแม่
ไป
ดีใจด้วยนะ มหาบัณฑิตพรหมพัฒน์
ครับอาจารย์
คุณรู้ไหมว่า ความสำเร็จของคุณในวันนี้ มันไม่ใช่ของคุณคนเดียว แต่มันอาจจะเป็นความสำเร็จของคนอื่นด้วย เพราะคือแรงบันดาลใจ คุณต้องถ่ายทอดสิ่งที่คุณเป็น ให้กับคนอื่นต่อไป
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้งก้าวไป ขออย่ายอม
แม่ น้องคูว่าน้องคูจะเฮียนต่อปริญญาเอกเน้อ
เอาเลยลูก แม่เจื้อว่าลูกน่ะยะได้ ลูกของแม่เก่งอยู่แล้วลูก
ครับแม่
จงลุกขึ้นสู้
ปริญญาเอกมันไม่ได้เรียนง่ายนะครับ และค่าใช้จ่ายมันก็สูง
จุดหมาย
ที่สำคัญมันเรียนยากกว่าตอนคุณเรียนปริญญาโท
จริง
คุณไหวใช่ไหม
ครับอาจารย์ ถึงแม้ร่างกายของผม จะไม่สมบูรณ์เหมือนกับคนอื่น แต่หัวใจของผม สมบูรณ์ไม่แพ้ใครครับ ผมอาจจะมีแค่ปากที่ใช้งานได้ แต่ผมอยากจะใช้ปากของผมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ ผมอยากจะใช้ปากของผม ถ่ายทอดในสิ่งที่ผมรัก ให้กับทุกๆคนครับ แม่ อยากบอกว่าคิดอะไรให้ทำเลย อย่าไปรอแบบรอโชคชะตา รอสิ่งที่มันกำลังจะมา ความสำเร็จน่ะ มักจะมากับความไม่พร้อม คนที่พร้อมแล้วอ่ะ มักจะไม่สำเร็จ แค่นั้นครับ แต่ทุกๆอย่างแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ใจของเราไว้พี่ ว่าเราอ่ะสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคของตัวเองไปได้ยังไง และอย่างหนึ่งอ่ะ สิ่งที่มันคงอยู่กับเราได้ไปตลอดชีวิตก็คือความรักจากครอบครัวที่พ่อกับแม่หรือว่าคนในครอบครัวของตัวเองอ่ะมอบให้ มันทำให้เราอ่ะมีความสุขในทุกๆวันนะพี่ เราแค่แบบว่าก้าวข้ามจากก้อนสี่เหลี่ยมที่อยู่ในมือของเราอ่ะ แล้วเราหันไปมองคนข้างๆอ่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่แค่นั้นเอง ทำให้เราอ่ะได้มองโลกได้กว้างขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับ